ขันธมาร เบื้องต้น มารผูกมัดรัดรึงสัตว์เอาไว้ ท่ามกลาง มารขัดขวางมิให้ไปได้โดยสะดวก สุดท้าย มารบั่นคอประหารเป็นผีเฝ้าแผ่นดินกันทุกราย ขันธ์ หมายถึงกองแห่งรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ ขันธมารจึงหมายถึง ของทั้งห้าอย่างนี้เองที่เป็นมาร คือเป็นเครื่องผูกมัด หรือเป็นอุปสรรคแก่การศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม มิได้หมายถึงรูปหรือร่างกายเพียงอย่างเดียว เป็นแต่เพียงรูปขันธ์ ถูกยกให้เป็นเจ้าภาพหลักในการเป็นเครื่องผูกมัดหรือเป็นอุปสรรคขัดขวางการศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมมากกว่าขันธ์อื่นๆเท่านั้นเอง เพื่อความเข้าใจถูกตรงต่อเป้าหมายเพื่ออาศัยความรู้เรื่องมาร มาเป็นเครื่องส่งเสริมการศึกษาและปฏิบัติธรรม ก็จะขยายความเรื่องขันธมาร ที่เป็นไปหรือเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ ในส่วนอื่นก็จะขยายความเท่าที่จำเป็น ตอนรูปขันธ์ยังเปล่งปลั่งสมบูรณ์แข็งแรง มารก็ใช้รูปคือความหนุ่มสาวใช้เวทนาคือความสุขความเพลิน ใช้สัญญาคือความจำที่ประทับใจ ใช้สังขารที่เป็นความหวังอันเจิดจ้า และใช้วิญญาณธาตุรู้ทางอายตนะที่ทรงประสิทธิภาพเป็นเครื่องผูกมัด แต่ถ้าเราเกิดมีสติปัญญาอยากปฏิบัติธรรมขึ้นมาเมื่อไร จากเครื่องผูกมัด คือขันธ์ทั้งห้าก็จะกลายเป็นอุปสรรคเครื่องขัดขวางทั้งห้าขึ้นมาทันที หนึ่ง รูปขันธ์คือร่างกาย ถ้ายังเป็นหนุ่มสาว มารก็อาศัยรูปที่สมบูรณ์ทำให้เกิดความประมาทในวัยในความไม่มีโรคและในชีวิตบ้าง บางครั้งก็ใช้ความสมบูรณ์ของร่างกายที่เรียกว่าฮอร์โมนเพศกระตุ้นกามราคะให้กำเริบ รบกวนใจอยู่บ่อยครั้ง แม้จะมิได้ตั้งใจตรึกนึกถึงกามก็ตาม แต่ถ้าชีวิตล่วงเลยเข้าสู่วัยชราภาพแล้ว มารก็อาศัยรูปขันธ์นั่นเองเป็นเครื่องขัดขวางมิให้ปฏิบัติธรรมได้สะดวก เพราะการเดินเหินไม่คล่องตัวบ้างเพราะความเจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง สอง เวทนาขันธ์คือความรู้สึก ถ้ายังเป็นหนุ่มสาวมารก็อาศัยสุขเวทนาอันเกิดแต่สัมผัสทั้งห้ามาเป็นเครื่องผูกมัด แต่ถ้าชีวิตล่วงเลยเข้าสู่วัยชราภาพ มารก็จะอาศัยทุกขเวทนามาเป็นอุปสรรคขัดขวางมิให้ประพฤติธรรมได้สะดวก ร่างกายและจิตใจที่ถูกทุกขเวทนารบกวนมากเกินไป ความก้าวหน้าในทางธรรมก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากเช่นกัน สาม สัญญาขันธ์คือความจำในใจ ถ้ายังเป็นหนุ่มสาว มารก็อาศัยสัญญาในกามคุณที่เรียกว่ากามสัญญาบ้าง อาศัยความขัดเคืองที่เรียกว่าปฏิฆสัญญาบ้าง อาศัยความเพลินความหลงที่เรียกว่าโมหะสัญญาบ้างมาเป็นเครื่องผูกมัด ทำให้การปฏิบัติธรรมเป็นไปโดยยาก เพราะกามฉันทะกับพยาบาท คือศัตรูอันดับหนึ่งและสองของการปฏิบัติธรรม รองลงมาก็เป็นโมหะสัญญา ที่เป็นเหตุของความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แต่ถ้าชีวิตล่วงเลยเข้าสู่วัยชราแล้ว มารก็จะอาศัยความเสื่อมของสัญญา ได้หน้าลืมหลังนี่เองมาเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรม สี่ สังขารขันธ์ คือความคิดปรุงแต่ง ถ้ายังเป็นหนุ่มสาวสมองยังทำงานว่องไว ทำให้ความคิดเป็นไปโดยรวดเร็วแหลมคม และสังขารนั้นเกิดขึ้นได้ เพราะมีเจ้าภาพหลักคือสัญญาคอยป้อนข้อมูล มารเขารู้แต่ละคนมีจุดอ่อนตรงไหนมีจุดอ่อนเรื่องอะไร เขาก็เอาบ่วงคือเรื่องนั้นแหละมาผูกมัด ถ้ามีจุดอ่อนในเรื่องราคะ มารก็จะป้อนสัญญาในเรื่องกามให้คิดเคลิบเคลิ้ม ถ้ามีจุดอ่อนในเรื่องโทสะ มารก็ป้อนสัญญาในเรื่องทำให้ใจหงุดหงิด สติปัญญาแตกกระเจิง แต่ถ้ามีจุดอ่อนในเรื่องโมหะ มารก็ป้อนเรื่องไร้สาระให้ขบคิดเสียเวลา แต่ถ้าร่างกายล่วงเลยเข้าสู่วัยชราภาพแล้ว มารก็เอาสังขารขันธ์ คือความคิดที่เชื่องช้านี้เองมาเป็นอุปสรรคในการเจริญปัญญา เพราะปัญญาก็คือสังขารอย่างหนึ่ง เมื่อสังขารเสื่อมแล้วปัญญาจะพัฒนาให้เจริญได้อย่างไร ห้า วิญญาณขันธ์ คือเครื่องมือรับรู้อารมณ์ ถ้ายังเป็นหนุ่มสาวมารก็อาศัยเครื่องมือรับรู้อารมณ์ทั้งหกช่องทางคือเห็นรูปงามชัดเจนฟังเสียงไพเราะเต็มรูหูดมกลิ่นหอมได้ชื่นใจ ทานอะไรก็อร่อย สัมผัสกามคุณได้ถึงใจ คิดจินตนาการได้ลึกล้ำมาเป็นเครื่องมือผูกใจไว้กับสังสารวัฏ แต่พอชีวิตล่วงเลยเข้าสู่วัยชราภาพมากแล้ว จากเครื่องผูกมัดมิให้ปฏิบัติธรรมก้าวหน้าก็กลายเป็นอุปสรรคขัดขวางมิให้ปฏิบัติธรรมได้สะดวก ตาก็ฝ้าฟางมองเห็นไม่ชัด หูก็เริ่มตึงฟังไม่ค่อยได้ยิน จมูกก็รับกลิ่นไม่ค่อยได้เรื่อง ลิ้นก็เริ่มเปลืองน้ำปลามากขึ้น กายก็เริ่มไม่อยากจะเคลื่อนไหว ใจก็คิดอะไรไม่ค่อยออกแล้ว เมื่อรูปขันธ์และวิญญาณขันธ์เสื่อม ขันธ์อื่นก็พลอยเสื่อมไปด้วยอัตโนมัติเพราะประสิทธิภาพในการรับรู้ผ่านหกช่องทางลดลง ในเรื่องขันธมารเราจะพบว่ามีอยู่สองขั้นตอน คือขั้นตอนผูกมัดกับขั้นตอนขัดขวาง มิให้ประพฤติธรรมได้สะดวกราบรื่น เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ก็ใช้อุบายแก้ไขปัญหาในขั้นตอนแรก และแก้ไขอุปสรรคในขั้นตอนหลังให้ถูกต้อง การปฏิบัติธรรมย่อมเจริญก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับโดยแท้แน่นอน แต่ขันธ์ทั้งห้าย่อมมีขึ้นและดำรงอยู่ได้ เพราะอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ได้อาศัยรูปขันธ์ คือร่างกายเป็นเสาหลัก เหมือนสรรพสิ่งได้อาศัยแผ่นดินในการตั้งอยู่ฉะนั้น บุคคลจะพ้นไปจากสังสารวัฏเข้าสู่นิพพานได้ ก็เพราะอาศัยขันธ์ทั้งห้า หรือติดข้องอยู่ในสังสารวัฏตลอดกาลนาน ก็เพราะติดข้องอยู่ในขันธ์ทั้งห้านี้เอง จึงพออุปมาขันธ์ทั้งห้าได้ว่าเหมือนกับเรือ แม้เรือจะเป็นอุปกรณ์สำหรับพายข้ามฝั่ง แต่ถ้าเป็นเรือรั่ว เรือนั้นเองจะกลับกลายมาเป็นอุปสรรคในการข้ามฝั่ง ขันธมารพอกล่าวคร่าวๆได้ดังนี้คือ หนึ่ง เพราะวิบากกรรมในอดีตส่งผลให้เกิดมามีสมองหรือร่างกายที่ผิดปกติ เช่น ป่วยเป็นโรคโปลิโอ โรคเอ๋อ หรือเป็นโรคสมาธิสั้น อัลไซเมอร์ เป็นต้น สอง เพราะความเจ็บไข้ได้ป่วย อันเนื่องมาจากสาเหตุต่างๆ หรือเป็นเพราะพฤติกรรมในปัจจุบันก็ได้ จึงทำให้ปฏิบัติธรรมไม่สะดวก ต้องทานยาที่มีผลต่อสมองเป็นประจำ ทำให้เกิดอาการง่วงซึม ทำให้ปฏิบัติธรรมแบบคนปกติทั่วไปไม่ได้ หรือเพราะความเจ็บไข้ได้ป่วยตามฤดูกาล เพราะอากาศเปลี่ยนแปลง ทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทันเป็นต้น สาม เพราะความประมาทมัวเมาในชีวิต มัวหลงไหลในรสอร่อยของโลก จึงมิได้ใส่ใจภาคเพียรประพฤติธรรมตั้งแต่วัยหนุ่มสาว ที่ร่างกายยังแข็งแรง มีพละกำลังดี มามีสติรู้ตัวเริ่มต้นปฏิบัติธรรม ต่อเมื่อสังขารร่วงโรย ล่วงกาลผ่านวัยไปมากแล้ว จะนั่งก็โอย จะลุกก็โอย และความเจ็บป่วย อันเนื่องมาจากความเสื่อมของร่างกาย ก็เข้ามารุมเร้าอยู่มากมายหลายโรค จึงเป็นเหตุให้การปฏิบัติธรรมทำได้ยาก เพราะเหตุนี้เมื่อร่างกายกลายเป็นขันธมาร คือเป็นอุปสรรคแก่การปฏิบัติธรรมไปแล้ว ขันธ์อีกสี่ที่เหลือซึ่งอาศัยรูปขันธ์จึงได้กลายเป็นขันธมารไปทั้งหมดโดยปริยาย เมื่อกล่าวโดยสรุปก็คือ การได้อัตภาพร่างกายเป็นมนุษย์ เป็นอุปกรณ์ชั้นเลิศสำหรับปฏิบัติธรรม เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แต่อุปกรณ์นี้จะเป็นอุปการะอันดียิ่งต่อการปฏิบัติธรรมก็แค่เพียงชั่วคราวในเวลาที่จำกัดเท่านั้น เมื่อใดที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเสื่อมสภาพไปมากแล้วตามกาล อัตภาพร่างกายนี้จะไม่เป็นอุปกรณ์ที่ดีเลิศอีกต่อไป มิหนำซ้ำยังจะกลับมาเป็นภาระในการดูแล และเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมอีกด้วย เพราะฉะนั้นในยามนี้ เมื่อระลึกได้ว่าร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่ยังเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่การปฏิบัติธรรมดีอยู่แล้วไซ จงอย่าได้ประมาทในชีวิต ในวัยในความแข็งแรง ในความไม่มีโรค ที่เป็นอยู่ในเวลานี้เลย เพราะความแข็งแรงที่เรายังมีอยู่ในเวลานี้ มิได้แตกต่างอะไรกับแอ่งน้ำน้อยในปลายฤดูฝน ไม่นานเลยจะเหือดแห้งหายสิ้น เมื่อทราบชัดเจนดังนี้แล้ว หากมิรีบจัดสรรเวลาเพื่อมาปฏิบัติธรรม หรือถ้ามีเวลามีโอกาสแล้วถ้าไม่รีบภาคเพียรปฏิบัติธรรมด้วยความทุ่มเทในตอนนี้แล้วจะรอภาคเพียรอย่างอุกฤษเอาชีวิตเป็นเดิมพันในตอนไหน อย่าลืมว่าความแข็งแรงจะอยู่กับเราอีกไม่นาน ความแก่ชราความป่วยไข้และความตายคืบคลานเข้ามาใกล้มากแล้ว ขอคำว่าผัดวันประกันพรุ่งอย่าได้มีแก่เราทั้งหลายเลย